สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ตู้ แม่มดแม่ตู้จะมาขายน้ำแข็งใส ถ้าขายน้ำแข็งใสธรรมดา ก็จะไม่เรียกว่าแม่มด เพราะฉะนั้นเฮาสิราดด้วยอีหยังน้ำแข็งใสของเฮาแน่นอนว่าต้องเป็นหิมะแน่นอนกำลังตกเลยค่ะ เฮาสิราดด้วยอีหยังมาเบิ่งกันเลย อ่า ช็อกโกแลตไปก่อน ช็อกโกแลตไปก่อน อืม หลังจากนั้นเราจะมาราดด้วยอะไร อ่า นี่เลย ราดด้วยน้ำปลาแดกแน่ ว้าว ว้าว <laughs> วู้ ถามว่ากินได้ไหม ถามใจคุณดูค่ะบ่ราดหลายเด้อค่ะ มันแพง ราดให้เบิ่งซื่อๆ นี่เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวซิมก่อน ชิมนิดนึงนะ เพราะว่ามันเค็ม อืม น้ำแข็งราดปลาแดก ชิมนิดนึง กับกับปลาร้ากับน้ำแข็งอะล่ะพี่น้อง <laughs> ม้วนๆจ้ะ